สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 โรงเรียนอนุบาลเลยนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกับครูบอลเหมือนเดิมนะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้ครูจะพานักเรียนนะครับ มาเล่นเกมโยนบอลลงตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเกมโยนบอลลงตะกร้านั้น มีกติกาแล้วก็มีวิธีเล่นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ
เกมโยนบอลลงตะกร้าจะมีจุดรับบอลและจุดส่งบอล จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมหรือมากกว่า 2 ทีมก็ได้ ให้จำนวนผู้เล่นแต่ละทีมมีจำนวนที่เท่าๆกัน จากนั้นให้คนที่เป็นคนส่งบอลไปยืนอยู่ที่หลังจุดส่งบอลเพื่อจะส่งบอลลงตะกร้า และต้องมีผู้เล่นในทีม1คนไปเป็นคนรับบอล เมื่อบอลลงสู่ตะกร้าแล้ว ให้คนที่เป็นคนรับบอลส่งบอลกลับคืนให้ผู้เล่นในทีมคนต่อไป สำหรับใครที่โยนบอลลงตะกร้าแล้วให้วิ่งไปต่อที่ท้ายแถวแล้วก็นั่งลงเพื่อแสดงว่าตัวเองเนี่ยได้โยนบอลลงตะกร้าสำเร็จแล้วสำหรับใครที่โยนไม่ลงให้วิ่งไปต่อที่ท้ายแถวเพื่อที่จะกลับมาโยนใหม่อีกครั้ง กลุ่มไหนที่สมาชิกทั้งหมดในกลุ่มโยนลงห่วงครบหมดแล้วจะเป็นฝ่ายชนะ และสมาชิกในทีมทั้งหมดจะต้องนั่งลง เพื่อแสดงตนว่าตัวเองได้โยนบอลลงตะกร้าสำเร็จแล้ว
หลังจากที่นักเรียนศึกษานะครับกฎและกติกาวิธีการเล่นจากวิดีโอไปแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนไปฝึกนะครับ เล่นที่บ้านกับพ่อกับแม่หรือว่ากับเพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เรายังไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับ ให้นักเรียนไปฝึกฝนที่บ้านนะครับผม เกมโยนบอลลงตะกร้านะครับ เป็นเกมที่ฝึกนะครับ ระบบประสาทสัมพันธ์นะครับ ระหว่างมือกับสายตาของเรานะครับ แล้วก็ยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับผม วันนี้ครูก็มี เนื้อหาที่จะมาสอนเราเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม